สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ คลิปนี้พี่จะสาธิตวิธีการถัก ลายลูกฟูกเล็กนะคะ โดยใช้ Magic Loop นะคะ ลายลูกฟูกเล็กลายนี้เขาใช้เอาไปทำอะไรนะคะ ไปถักริมเสื้อ ไปถักริมแขนเสื้อนะคะ คอเสื้อ แล้วก็เวลาเราเริ่มหมวกนะคะ หมวกที่เขาบอกว่าถักด้วยลายลูกฟูกเล็กก็คือแบบนี้นะคะ knit กับ purl สลับกัน ลองดูนะคะ ลองถักตามดูค่ะ ลองฝึกดู ถ้าเราใช้ Magic Loop แบบนี้ได้นะคะ เวลาเราถักหมวกก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เซต มีไม้นิดอันเดียวนะคะ อันเดียวเป็นเส้นยาว เราก็จะถักงานชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้ ถักถุงเท้าได้นะคะ ถักถุงมือได้ด้วยพื้นที่เล็กๆแบบนี้ ลองฝึกดูนะคะ ลายนี้ลายลูกฟูกเล็กค่ะ เราจะเริ่มงานโดยการป้อนไหมนะคะ เข้าไป ในไม้นิดนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเริ่มต้นงานโดยการถัก ลูกฟูกเล็ก นะคะ เราจะป้อนเข้าไป 22 หลัก แล้วก็ใช้ Magic Loop ด้วยนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ป้อนเข้าไปแล้ว 22 หลัก วิธีป้อนนะคะ เดี๋ยวจะให้คลิปลิงก์ไป มันมีวิธีป้อนไหมเข้าไปในไม้นิดหลายวิธีนะคะ เลือกเอานะคะ ว่าจะใช้วิธีไหน ตัวที่พี่ป้อนเนี่ยพี่ใช้แบบป้อนแบบไม้นิด นะคะ แล้วก็ใช้โครเชต์ช่วย อันนี้นะคะ ถ้าเราเริ่ม Magic Loop หลังจากที่เราใส่เข้าไปในเอ็นแบบนี้นะคะ เราแบ่งครึ่ง พับครึ่งเอ็นเลยค่ะ พับครึ่งแล้วดึงนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นการถัก โดยการวนวงกลม แล้วก็ใช้ Magic Loop ด้วย ไหมด้านยาวอยู่ฝั่งทางนอกนะคะ ไหมด้านสั้นอยู่ฝั่งด้านใน นี่นะคะ เราจะลูปโดยการดึงไหมด้านนี้ออกมา ด้านบนนะคะ ดึงออกมานะคะ แล้วเราจะเชื่อมวงกลมเลย มือเราจับอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่บิด เริ่มแรกนะคะ ให้เอาเอ็นปัดนะคะ เอาเอ็นปัดมา เราจะถักลายลูกฟูกเล็กนะคะ นะคะ เอาเอ็นพาดมาทางนี้ แล้วเราเริ่มเลยนะคะ ลูกฟูกเล็กคือการถักนิดหนึ่งเพอหนึ่งนะคะ ถักนิดถักแบบนี้ค่ะ นิดนะคะ ถักเพอ เอาไหมขึ้นมาข้างบนค่ะ อันนี้เป็นการถักเพอ นี่เป็นการถักนิด เวลาเราไปลงงานจริงนะคะ งานจริงเราอาจจะห่วงเยอะกว่านี้ แต่ตัวนี้ถ้าเรามีไม้นิดวงกลม แล้วเราถักงานชิ้นเล็กเราก็ทำได้ นะคะ อันนี้เพอ นิดๆถักแบบนี้นะคะ ปัดลงไป อย่างนี้เรียกนิดค่ะ อันนี้เรียกเพอ นิดหนึ่งเพอหนึ่งนะคะ เป็นลายลูกฟูกเล็กค่ะ ถักนิดถักแบบนี้บนลงไป อันนี้ purl นะคะ อันนี้ knit ทีนี้ห่วงมันหมดนะหมดจากไม้นี้ เราหมุนงานกลับค่ะ เราดึงตัวนี้เข้ามา นี่นะคะ พอดึงตัวนี้เข้ามาเสร็จแล้วพลิกงานกลับ นี่นะคะ ไหมอยู่ด้านบนนะคะ มันจะรู้แบบนี้ เราจับงาน เสร็จแล้วดึงทางนี้ออกมา เมื่อกี้เราจบด้วย knit ด้านนี้เราก็ต้องถัก purl ต่อนะคะ อันนี้ purl นะคะ อันนี้ knit ค่ะ ถักวนอย่างนี้มาเดี๋ยวมันจะ loop อีกรอบนึงนะคะ งานที่เราถักจาก Magic Loop นะคะ ออกมาจะหน้าตาแบบนี้ มันจะวนวงกลมแบบนี้นะคะ ถักวนอย่างนี้มาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูว่า knit กับ purl มันดูยังไง ถ้า purl คือตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ purl คือตัวที่นูนขึ้นมา ถ้า knit คือตัวที่เป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีถัก นะคะ ถ้าเราใช้ Magic Loop มือเราจะจับแบบนี้นะคะ แล้วนิ้วเนี่ยมันจะกันไว้ ไหมอยู่ด้านบนงานนะคะ ด้านบนงานคือใส่เข้ามาแบบนี้ เอามือนี้จับไว้นะ แล้วดึงเนี่ยค่ะ ดึง loop ออกมา เวลาเราจะถักนะคะ เราปัดเอ็นตัวนี้มา ปัดทำไม ปัดเพื่อไม่ให้มันห่างค่ะ ตรงเนี้ย ตรงเชื่อมต่อ นี่นะคะ แล้วเราก็ถัก knit พอถัก knit เสร็จแล้วเราก็ปล่อยได้เลย ตรงนี้เราก็ถัก purl นี่นะคะ อันนี้เรียกลายลูกฟูกเล็กนะคะ ส่วนมากเวลาเราเห็นงานนิตติ้งที่เริ่มงานนะคะ ลูกฟูกเล็กกับลูกฟูกใหญ่นี่เป็นพระเอกกับนางเอกเลยนะคะ อันนี้ purl นะคะ อันนี้ knit นะคะ knit จะปัดไหมลงไปข้างล่าง แล้วแทงแบบนี้ แล้วเลื่อนอย่างนี้ แล้วค่อยปลดห่วง purl นะคะ อย่างนี้เรียก purl อันนี้ knit ค่ะ อันนี้ purl อันนี้ knit ค่ะ purl แล้วก็อันนี้ knit ลองฝึกดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มเห็นลายละ เป็นลายลูกฟูก ทีนี้พอมันหมดใช่ไหมคะ เราก็ดึงเพื่อให้ไม้นี่เข้า แล้วเราก็พลิกกลับ ไหมอยู่ด้านบนงาน ปัดไหมไปด้านนู้น แล้วเราก็ถักต่อ ถัก knit กับ purl สลับไป เดี๋ยวเราจะเห็นลาย หลังจากที่เราถักมาช่วงลายหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มเห็นละว่าตรงไหนเป็น knit ตรงไหนเป็น purl นะคะ วิธีดูลายนะคะ purl มันจะเป็นปุ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้า knit มันจะเป็นแบบนี้เป็นลูกโซ่นะคะ เงื่อนไขเวลาเราถักลายลูกฟูกเล็กนะคะจำนวนห่วงเราจะต้องหารด้วย2ลงตัว เพราะว่าเวลาเราคำนวณมันจะต้องมี knit 1 purl 1แบบนี้นะคะ ลายลูกฟูกเล็กเขาเอาไปทำอะไร ตัวนี้นะคะ ส่วนมากแล้วอ่ะจะเป็นปลายแขนเสื้อนะคะ ริมเสื้อ ริมหมวก ใช้ลายนี้หมดนะคะ บางทีคอเสื้อก็เก็บด้วยลูกฟูกเล็กนะคะ เวลาเราเริ่มตรงนี้นะคะ มันทำได้2แบบก็คือเบี่ยงเอ็นแบบนี้นะคะสำหรับการถัก Magic Loop นะ หรือไม่เบี่ยงก็ได้ ใช้มือนิ้วกลางข้างซ้ายเนี่ยช่วยบีบเข้ามาแบบนี้ เพื่อเวลาเราถักตรงนี้มันจะไม่ดีดออกนะคะ ถ้ามันไม่ดีดออก มันจะทำให้มันไม่เป็นช่อง ตรงนี้เราก็ถักของเราไปปกติเนี่ยค่ะนี่นะคะ ลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกการใช้ Magic Loop ดู เพราะว่าถ้าเราฝึกแบบนี้ได้ เวลาเราถักหมวก เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เซตค่ะ เราใช้แบบเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าลายลูกฟูกเล็กก็คือแบบนี้นะคะ วิธีถัก นิดหนึ่งเพอหนึ่งไปแบบนี้นะคะ เวลาเราถักไม้นิดนะคะจำนวนห่วงที่เราถักลายที่เราถักไม้นิดที่ใช้มีผลนะคะ เวลาคำนวณเนี่ยค่ะ อันนี้คือลายลูกฟูกเล็ก ลองฝึกดูนะคะ ใช้ Magic Loop เพื่อถักในพื้นที่เล็กๆได้นะคะ อันนี้พี่ถัก อันนี้เดียวเองสามารถถักได้นะคะ ลองดูลายลูกฟูกเล็กนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ